สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกม Dead Rails อีกแล้วฮะวันนี้ เราจะไม่ใช้รถไฟไม่ฆ่าและไม่ตายจบสามภารกิจในครั้งเดียว ส่วนการไม่ขายเนี่ยผมว่ายากนะฮะผมน่าจะทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ เอาแค่สามภารกิจไปก่อนแล้วกันจริงๆไม่ตายผมทำไปแล้วแหละ มัน ใครเล่นโซโล่เป็นสายฟรีทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าผมจะ เป็นว่าไม่ไม่ตาย ไม่เอ่อ ไม่ตายไม่ไม่ใช้รถไฟแล้วก็ ไม่ฆ่านะ ประมาณนี้ คอนเทนต์ของเราวันนี้ ซึ่งก็มีภารกิจอื่นๆนะนะแต่ไม่รู้จะอัดหรือเปล่าภารกิจพวกนี้ก็นั่นแหละฮะ เราจะไม่ใช้รถไฟนะ ตังดูเหมือนว่าจะไม่พอซื้อน้ำมันงูนะน้ำมันงูนี่สำคัญมาก late game ต้องใช้ เพราะฉะนั้นเราก็ขับม้าไปเลยแล้วกันเราไม่ขับรถไฟแล้ว เราจะ ใช้ม้าไป แปดหมื่น เมตร นะครับผม โอ้โหเทคมาโหดอ่า เจอไอ้พวกนี้ก็ขุดสักหน่อยนะฮะมี pickaxe แล้วต้องขุดนะ โอเค ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะครับผมตอนนี้โอ้โหเหมือนว่าเราจะเจอเทสลาแลบด้วยนะโอเคมาขโมยของสักหน่อย เอาเอาหนังสือไปด้วยเอาไปขายอะไรขายได้ขายหมดนะ เดี๋ยวเราไปเอาหัวเทสลาด้วยนี่ครับผมหัวเทสลานะครับ ขายได้ประมาณสองร้อยห้าสิบนะฮะส่วนปืนสายฟ้าผมขอไม่เอาแล้วกันปืนสายฟ้ามันจะเสี่ยงเกินไปซอมบี้ประมาณ ไม่รู้กี่พันตัวนะฮะจะมารุมกระทืบเราตายได้ง่ายเพราะฉะนั้นเราไปเลยดีกว่าเอาหัวเทสลาแล้วก็จากไป โอเคตอนนี้ผมรวยมากๆเลยนะฮะห้าร้อยเจ็ดสิบสองเพราะฉะนั้นหาอะไรซื้อสักหน่อยแล้วกัน ได้เวลาออกเดินทางกันนะฮะ โดยม้าของเรา คืนสายฟ้าค่อนข้างเป็นคืนอันตรายสำหรับคนโชคร้ายแต่เราเป็นคาวบอยเรามี เราไม่มีอะไรเลยมีแต่น้ำมันงูเนี่ยให้ตายเถอะเป็นเอาเป็นว่าใครโชคร้ายก็ซวยนะการเดินทางอันแสนยาวไกลเรามาถึง อีกโอ้อีกสิบ อันนี้ผม ผมน่าจะตัดข้ามมาไกลเลยเพราะมันการเดินทางผมแทบไม่มีอะไรเลยนอกจากขี่ม้าเข้าเข้าเมืองเนี่ย โอ้ยมีอะไรขายไหมอะไรดีๆขาย ไม่มีเลยผมจะหาหมวกเหล็กนะแต่ไม่เป็นไร เมื่อไม่มีหมวกเหล็กเราก็ใช้ไอ้นี่ไปก่อนเผื่อตอนกลางคืนจะได้สว่างสว่าง โดยไม่ต้องใช้โคมไฟถือ แล้วเราจะถือน้ำมันงูแทนเวลาเหตุจำเป็น โอเคได้เวลาเดินทางต่อ โอเคเจอหมานะฮะแผนของผมคือจะเอาหมาไปล่อพวกโจรนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่โหดร้ายแล้วองค์กรเพต้าจงก็คงไม่พอใจผมแน่ๆแต่ช่างมาเถอะ นี่ฮะหมาป่ากล้ามโตหมาป่าเดียวดายจริงๆมันจะเอาฝูงนี้นะแต่มันมีจ่าฝูง แกรอดตัวไปนะเพราะว่าภารกิจผมคือไม่ไม่ไม่ฆ่าไม่ขับไม่ตาย ให้ตายเถอะ มันตามมาแล้ว โอเคผมจะเอาบ้านนี้เป็นที่พักอาศัยแล้วกันผมก็คิดว่าการบุกรังโจรตอนคืนไม่เป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่โอ้ เฮ้ยมันติดม้าตำรวจครับมันติดม้า เอา iron wall ตั้งไป ผมไม่รู้ว่าสังกะสีภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรนะ โอเค เจ้าหมาป่าลูกพ่อตายซะแล้วเดี๋ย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 วโอ้ no fucking เอ่อเอ่อโอ้โอ้ย โอ้ทำตอบไงดีม้าขี่สิขี่สิโอ้โอ้ my god โอ้ น้ำมันงู โห โอ้มาขนาดนี้เลย โอ้โห ม้าม้าลูกพ่อม้าขี่สิม้า โอ้ยม้าป่าเดียวดายเต็มเลยโอ้โห โอ้ my god ให้ตายเถอะ โอ้ แฟนคลับผมนี่เยอะจริงๆเลยนะครับผม ตามมากันเต็มเลยครับผม นี่ครับนี่ครับตามมาเต็มเลยครับ โอ้โห ผมนี่คนดังจริงๆนะครับตบดังเปรี้ยหรือเลือดเกือบตายให้ตายเถอะหมาป่าพวกนี้ โอ้โห จุกจุกไปให้ตายเถอะ โอเคมันได้เวลาบุกรังโจรแล้วสินะ หมาลูกพ่อ ผมคงต้องทิ้งม้าไปแล้วนี่ไง ยิงเต็มเลย ดีนะโจรพวกนี้ไม่แม่นไม่เหมือน อาร์ ยู โอ เค ปกติผมโดนเคยโดนโจรพวกนี้ยิงหัวตายอ่ะ ตอน ตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้ฮะแต่ว่า วิ่งไป หลบหลังบ้านไม่ให้หลบกระสุน น้ำมันงูน้ำมันงูโอ้น้ำมันงูจะหมดแล้ว เตรียมนี่เตรียมมาเยอะนะเนี่ย นี่เตรียมมาเยอะนะเนี่ย ตั้ง iron wall กดไป โอเค นี่น้ำมันงูน้ำมันงูหลบบ้านหลบบ้านนี่ iron wall นี่แหละกันกระสุน ดีกว่า ice wall อีกเพราะมันไม่หมดไงล่ะ ice wall เป็นน้ำแข็งของ โอเค แค่นี้เราน่าจะสบายแล้ว คงไม่มีฝูงมฤตยู อืมโอ้ my god โอ้โอ้มันมันเข้ามาได้โอ้ยกำแพงเหล็กลูกพ่อไม่ไหวแล้ว โอเคโอเคแผนสองแผนสองหลบหลบหลบ แผนสองแผนสองหลบตรงนี้ก็ได้มันขึ้นมาไม่ได้หรอก iron wall นี่แน่ iron wall ก็ได้เวลาครับเดินทางไปเม็กซิโกกัน ไม่เห็นนะ ไปแล้ว ไปไป โอเคผ่าน ไม่ขี่ ไม่ฆ่า ไม่ตายและไม่โกงเกวียนด้วย ไม่เพราะว่าในมือถือทำไม่ได้ <laughs> จริงๆมันทำได้แหละ แต่ว่ามันต้องมีเทคนิคนิดนึง เช็คภารกิจสักหน่อยนะฮะ โอเค ก็มีภารกิจเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่เสียดายผมไม่ เสร็จภารกิจอีสเตอร์พลาดไป เพราะฝีมือผมยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ